นะคุณผู้ชมครับ เห็นน้องนุอย่างนี้เดี๋ยวจะหาว่าเป็นผู้หญิง จริงๆแล้วเป็นนายอนุชา
นายอนุชา
ครับ
โอ้ แทบดูไม่ออกนะเนี่ย
เป็นไง ผิวพรรณเป็นยังไงฮะ
<laughs> นะเออ
ขาวผ่องเป็นยองใหญ่
ครับ
เดี๋ยวมาคุยกันเรื่องราวของน้องนุนิดนึงว่าอ่า
เป็นมายังไงนะ
เลือกเอ่อเลือกที่รับประทานผลิตภัณฑ์ เอส พี เซเว่น เพราะอยากได้อะไร
อ๋อสำหรับโนนั้นโนคิดว่าเขาอยากให้มีหน้าอกเหมือนผู้หญิง
หน้าอกล่ะ
หน้าอก
อืมและอย่างที่สองก็คือให้ผิวสวย
อืม ผิวต้องสวย
อืมและอย่างที่สามเลยก็คือให้ทรวดทรงเอวกระชับ
ให้ดูมีเอวมากขึ้นเหมือนผู้หญิงใช่ไหม
ใช่ ใช่
อ๋อ
น้องนุทาน เอส พี เซเว่น วันละกี่เม็ด
วันละเม็ด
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 เท่านั้น
วันละเม็ดก็พอใช่ไหม
เพียงพอครับ เพราะว่าฮอร์โมนเพศชายยังคงมีความต้องการสำหรับ
ใช่ไหมฮะ
สำหรับเพศที่สามอยู่
แล้วน้องนุเนี่ยทานมานานเท่าไหร่ละ
ทามาได้เกือบเดือนแล้วค่ะ
เกือบเดือนสิ่งที่น้องนุเห็นหลังจากที่รับประทานผลิตภัณฑ์ชั้นนำ เอส พี เซเว่น ของเราแล้วเนี่ยเรื่องแรกเลยคืออะไร
คือเรื่องแรกเลยก็คือว่าหนูรู้สึกได้ว่าหน้าอกของหนูเนี่ยมัน
ที่
อืม
เริ่มเหมือนผู้หญิงมากขึ้น
ใช้เวลานานไหม
ฮานะเห็นไหม
ไม่นานเลยค่ะประมาณสองถึงสามสัปดาห์ก็เริ่มเห็นผลแล้ว
สองสามสัปดาห์
เห็นผลชัดเจนเลย
รู้สึกรู้สึกแฮปปี้กับอันนี้นะเออ
ใช่
แล้วนอกเหนือจากหน้าอกที่มันโตขึ้นที่เรารู้สึกอย่างเงี้ยอย่างอื่นแล้วครับ
ก็คือผิวหนูเลย
ผิว
ผิวนิ้วนี่นะ
อืมโอ้แต่ผิว ผิวนุ่นก็
ใช่
ผู้หญิงอายเลยนะ
เฮ้ยจริงๆแล้ว น้องนุจริงๆแล้วนุก็เป็นผิวเป็นคนผิวขาวอยู่แล้วนะ
ใช่คือปกติหนูเป็นคนผิวขาวนะคะแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยหนูจะเดินตากแดดตากลมไม่
อืม
อืม
สนใจอะไรเลยไม่
อือฮึ
อื
สนใจเรื่องผิว
ม
อืมแล้วพอมันเป็นรอยเป็นผิวสองสีขึ้น
ครับ
ครับ
มาก็มีญาติเขามาแนะนำว่าเออลองตัวนี้ดีกว่าอืม
อืม
อ๋อจากญาติแนะนำ
ผิว ผิวเขาเนี่ยถึงขนาดว่าหลังกล้องอะนะครับ <chuckles> เมื่อกี้มีผู้หญิงหลังกล้องบอก อุ๊ย ผิวเขาสวยกว่าเราอีก <chuckles>
อือฮึอือฮึก็บอกเมื่อก่อนมีสิวมีฝ้าด้วยนะ
ใช่เมื่อก่อนคือเมื่อก่อนหน้าหนูนี่จะเต็มไปด้วยสิวฝ้าเต็มเลย
แต่ผิวผู้ชายทั่วไป
อ๋อมีฮอร์โมนเพศ
อ่าเขาเป็นผิวผู้ชายที่
ครับแล้วก็คุณผู้ชมนะฮะที่มีปัญหาหรือว่ามีความต้องการเหมือนน้องนุสามารถรับประทานผลิตภัณฑ์ชั้นนำ เอส พี เซเว่น ของเราได้
ครับ เราเราต้องบอกเป็นผลิตภัณฑ์ระดับโลกเลยนะพี่หนุ่ม
นะ ก็
มีทั้งเครื่องหมาย จี เอ็มพีนะครับอ่ามี
จีเอ็ม พีระดับโลกส่งออกได้
เอส ซีซี พี นะครับ มี อย. มีฮาลาลครบทุกอย่างแล้ว
ฮารานนั่นก็คือ แล้วน้องนุมั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ เอส พี เซเว่น ช่วยให้น้องนุเป็นอย่างที่อยากได้จริงไหม
เออหนูเชื่อเลยค่ะว่า
ค่ะ
มันทำให้หนูได้เป็นอย่างที่หวังจริง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าอก
เรื่องหน้าอกเรื่องรอบเอวผิวพรรณ
ผิวพรรณ รอบเอว ผิวพรรณใบหน้าเมื่อก่อนที่มีสิวมากมายกลายเป็นเรียบเนียน
ใช่ กลายเป็นเริ่มเนียนขึ้นมา
มั่นใจ
มั่นใจขึ้นก็อยากจะให้เพศที่สามทุกคนนะคะลองมาใช้ เอส พี เซเว่น ดูแล้วคุณจะรู้ว่ามันดีจริงๆค่ะ
ช่วยคุณได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของ
แต่
หน้าอก
หน้าอก
ต้องบอกมันมากกว่าที่คุณคิด
ผิวพรรณ
ใช่
<chuckles>
มากกว่าที่คุณคิด
อืม
มากกว่าที่คุณคิดจริงๆ
ใช่ไหมฮะ ใช่ไหมฮะราคาก็ไม่แพง
ครับ
นะครับเพราะว่าเห็นผลคุ้มค่าราคาจึงไม่แพงกับผลิตภัณฑ์ชั้นนำคุณภาพสูงเข้มข้นเห็นผลไวดูแลทั้งภายในและภายนอกของคุณผู้หญิงและก็เพศที่สามด้วยวันนี้ขอบคุณกับผู้ร่วมรายการของเราที่มาแชร์ประสบการณ์น้องนุอนุชาเลิศสิริกุลอายุ
ครับ
สิบเจ็ด ปีค่ะ
สิบเจ็ด ปีเท่านั้นเองอา
สิบเจ็ดปีเท่านั้นเองมาแชร์ประสบการณ์นะครับก็เป็นเรื่องราวที่เพศที่สามที่ต้องการอยากจะได้
ครับ
กับผลิตภัณฑ์ดีๆ เอส พี เซเว่น ของเราที่ก็เรียกว่าสมปรารถนาที่คุณอยากได้แล้ววันนี้
ได้มากกว่าที่คุณคิดแล้วแหละนะครับวันนี้ต้องขอบคุณ
อ่าก็ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ
น้องนุนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับครับคุณผู้ชมครับท่านที่กำลังติดตามชมรายการของเราสุขภาพดีด้วย เอส พี เซเว่น วันนี้นะฮะหากคุณผู้ชมมีปัญหาระบบภายในคุณผู้หญิงนะฮะมีปัญหาระบบภายในอ่าอย่าสะสมอย่าปล่อยไว้นานเกินไปอาจสายเกินแก้เลือกหาผลิตภัณฑ์ดีๆ เอส พี เซเว่น ผลิตภัณฑ์ชั้นนำคุณภาพสูงเข้มข้นเห็นผลไวดูแลทั้งภายในและภายนอกให้กับคุณวันนี้นะครับอาการดังกล่าวจะดีขึ้นอย่างรวดเร็วครับ
สุขภาพดีกับ เอส พี เซเว่น